รู้ค่านำพาสุขสันต์ คืนวันแปรผันเสมอ มีพบมีพราก ลาจากล้วนเจอ ใช่หลงละเมอ เฝ้าเพ้อสิ่งลวง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง มีการบรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับค่ำคืนนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 7 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งถือว่าเป็นวันแรม 5 ค่ำเดือน 10 ญาติโยมมีโอกาสได้หยิบจับในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะสิ่งที่เป็นมงคลเข้าสู่จิตของตนในแต่ละวัน เพราะแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่แตกต่างกันไป บางคนเขาก็ขวนขวายเรื่องของบุญกุศล และเรื่องของบุญกุศลนั้นก็ไม่จำกัดเวลานะไม่จำกัดในเรื่องของชั่วโมง การทำความดีหรือการทำการเขาเรียกการทำความเพียรเนี่ย ในทางที่ดีเนี่ยไม่มีจำกัดทำตอนไหนก็ได้ นะนึกอยากจะกวาดบ้านมันก็สะอาดทันที นึกอยากจะรีดผ้ามันก็เรียบทันที งั้นนึกอยากจะทำความดีใดๆในขณะไหนก็ตามแต่มันก็จะเกิดซึ่งคุณงามความดีเป็นบารมีเป็นผลลัพธ์ทันทีเช่นเดียวกัน วันนี้เองมีโอกาสได้ประพันธ์คำโครงที่ตั้งใจที่จะปรารภให้โยมได้ฟังในเรื่องความจริงว่า รู้ค่านำพาสุขสันต์ คืนวันแปรผันเสมอมีพบมีพรากลาจากล้วนเจอ ใช่หลงละเมอเฝ้าเพ้อสิ่งลวง วันนี้มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับโยมพี่ท่านหนึ่ง ปรารภถึงเรื่องของความภูมิใจที่เรามีในแต่ละวินาทีของการมีลมหายใจในแต่ละวัน แต่ว่าเราเคยมีโอกาสได้ดูแลได้ถวายงานกับครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่เราเคารพมีความรักมีความผูกพัน เราไม่เสียดายในแต่ละคืนวันที่มันแปรผันไปเพราะเราถือว่าเราใช้ทุกๆวันอย่างมีความหมายและก็มีคุณค่า นั้นคำว่ารู้ค่านำพาสุขสันต์ก็คือเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอย่างคนที่เขามีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ยถ้าเราดูแลท่านดีที่สุดเท่าที่ชีวิตหนึ่งจะดูแลได้เนี่ย วันหนึ่งท่านลาไกลไม่ว่าจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม โยมจะมีความสุข ไม่เสียดายสักนาทีเดียวว่าเรานั้นน่าจะทำอย่างนั้นน่าจะทำอย่างนี้ เพราะในขณะที่เราทำได้เนี่ยเราทำเต็มที่แล้ว นี่เขาเรียกว่า รู้ค่านำพาสุขสันต์เพราะรู้ทุกวัน ในคุณค่าว่ามีโอกาสในการได้ไขว่คว้าทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ให้กับบิดรมารดาเนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยทีเดียว ฉะนั้นคืนวันแปรผันเสมอเพราะแต่ละคืนแต่ละวันเราก็ต้องรู้ว่า คนรักของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโยม ที่มีคนรัก หรือว่าจะเป็นพระที่ท่านรักในพระศาสนาเนี่ย มันก็ต้องมีวันพลัดพรากต้องมีวันที่จะต้องจากลา ดังนั้นเราต้องเจอในเรื่องของการมรณาเนี่ยอยู่อย่างที่เรียกว่าไม่ต้อง กังวล มันไปแน่ งั้นยามอยู่จึงต้องรีบขวนขวายทำความดีไว้ อย่าทำความรักดูแลกันและกันให้ดีที่สุดไว้ ไม่ใช่ว่ายามอยู่ทะเลาะเบาะแว้งกันยามตายจะมานั่งร้องห่มร้องไห้ หรือยามอยู่เนี่ยเลี้ยงอดเลี้ยงอยากยามตายแล้วก็เคาะฝาโลงแล้วก็ เอาสิ่งต่างๆนานาเนี่ยมาประเคนให้ แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร งั้นทำอะไรก็ทำซะตั้งแต่ตอนที่ยังมีลมหายใจเนี่ยจึงจะเห็นคุณค่าจึงจะเห็นความเป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควร เหมือนอยู่วัดก็เหมือนกันเราอยู่วัดเนี่ย เราสร้างสรรค์แล้วก็ดูแล เรียกว่าให้สิ่งที่มันเกิดประโยชน์ในขณะที่เราได้เห็น ดีกว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วจะมาสร้างสรรค์อะไรก็ตามแต่ให้เรามากมาย มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร งั้นทำด้วยในขณะที่ตนเองยังเห็นอยู่ยังสัมผัสได้เนี่ย คุ้มค่ากว่าสิ่งไหน งั้นวันหนึ่งเราก็ต้องลาไกล ไม่มีวันใดที่เราจะอยู่มั่นคงยืนยาว เพราะนั่นคือความเป็นสัจธรรมของมนุษย์ทุกคน เหมือนโยมทำบุญมาเนี่ยโยมสร้างกุศลโยมสร้างในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เราก็ปรารถนาจะได้เห็นสิ่งที่เราสร้าง ปรารถนาจะได้ใช้สิ่งที่เราสร้างหรือแม้กระทั่งให้คนอื่นเขาได้ใช้สิ่งที่เราสร้าง แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราให้ไว้ให้ไว้นานเข้านานเข้ามันไม่มีอะไร ก่อเกิดงอกเงยขึ้นมามันก็อ่อนล้า มันก็ท้อแท้ในหัวจิตหัวใจ แล้วจะให้ เราทุ่มเทเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่มันก็ต้องค่อยๆย้าย ถอดออกไป ความสดใสที่มันเคยมีมันก็เศร้าหมองเข้ามาแทน งั้นคืนวันแปรผันเสมอเพราะว่าแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาในชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอน เราทำของเราซะก่อน ให้มันสบายใจ การทำประโยชน์ใดๆมันเห็นมรรคเห็นผลเนี่ยนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนึ่งที่เราพอจะทำได้ ก่อนที่เราจะต้องพรากจากลา ไม่รู้จะไปอยู่ภพภูมิใด เราจึงต้องรีบขวนขวายเพียรที่จะกระทำ ดังนั้นคนรักกันเนี่ยเขาก็ต้องดูแลกันให้ดีที่สุดตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจเพราะวันหนึ่งต้องลาไกลเนี่ย เราจะมานั่งเสียใจว่าโอ้ไม่น่าเลยไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ทันแล้ว แต่ในขณะที่มีชีวิตอยู่เราดูแลกันเป็นอย่างดี เหมือนกับวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมไข้คุณโยมท่านหนึ่ง ภรรยาท่านอยู่เคียงข้าง นะไม่ห่างแม้กระทั่งความร่ำรวยเนี่ยที่ท่านมีก็ไม่ใช่ว่า จะมีน้อยนะคุณโยมถือว่ามีเยอะ จ้างพยาบาลมาดูแลอย่างดีก็ได้ แต่ว่าใครเรามันจะผูกใจหรือว่าใครมันจะภูมิใจเท่ากับมีภรรยาที่ดีอยู่เคียงข้างไว้ ได้เห็นกัน ดังนั้นยามเจ็บได้อยู่เคียงข้างเนี่ยคุณโยมแม้มันเป็นเรื่องที่ หาได้ยาก คอยดูแล ทำนุบำรุงให้กำลังใจประคบประหงมอย่างดี ทั้งที่งานท่านก็รัดตัวจะตายแต่ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยงานมันไม่ใช่สำคัญแล้ว คนที่รักกันนั้นเนี่ยเขาให้ในคุณค่าให้กันในความหมาย การดูแลให้กันและกันนั้นจึงเป็นเรื่องที่เรียกว่าเห็นแล้วมันชื่นใจ ดังนั้นความรักความผูกพันที่เขามีกันไว้เนี่ยเขาจึงเป็นสามีภรรยาที่ดีต่อกัน เราเห็นคุณค่าคุณโยม ของความที่เขาผูกพันด้วยความรักใคร่ ไม่ใช่ว่ารักในทรัพย์สมบัติใดๆแต่ว่ารักใคร่ในเรื่องของร่างขัน แล้วก็จิตใจที่มันผูกถึงกัน เพราะเขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันต่อสู้ฝ่าฟันกันมาจนถึงปัจจุบันที่เราจะกลายเป็นมั่งมี นั้นนี่เขาเรียกว่าการได้รู้ค่ามันจึงนำพาสุขสันต์ และวันหนึ่งเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมาเร็วพลันก็เพราะว่าเรื่องของอัศจรรย์ในเรื่องกำลังใจ คนเราถ้ามันป่วยอยู่แล้วมันมีกำลังใจดีเนี่ยมันหายเร็วคุณโยม เพราะกำลังใจเนี่ยมันมาก่อนแต่กำลังกายเนี่ยมันฟิตตามขึ้นมา คนป่วยมันจะผอมลงเป็นเรื่องปกติ กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ แต่เวลาที่หายป่วยซะแล้วเนี่ยกำลังใจมันดีเนี่ยเดี๋ยวมันกลับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคุณโยมทีนี้แหละ มันก็จะอิ่มหมีพีมัน ดังนั้นไอ้กำลังที่มันเกิดขึ้นทีหลังเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นก็เพราะมันเป็นพลังแห่งความรักที่ได้รับจากการดูแล นี่เขาเรียกว่ารู้ค่านำพาสุขสันต์คืนวันแปรผันเสมอเนี่ยมีพบมีพระรากลาจากล้วนเจอเนี่ยก็เพราะว่าสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายนั้นจะต้องพิจารณาอยู่เสมอ นะว่าเรานั้นจะทำอะไรก็ให้ซะก่อน ให้ซะยามที่ยังอยู่เนี่ยอย่างชวนคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเนี่ย เราอยากจะให้เขาก็ให้ซะตั้งแต่ตอนยังอยู่ถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งไว้ก่อนหน้าไว้ก่อนหน้าวันหนึ่งข้างหน้ามีแต่รูปจะไปชวนเขายังไง เขาก็ไม่สามารถที่จะมานั่งอยู่กับเราได้แล้ว นะเพราะว่าหมดโอกาสแล้วหมดเวลาแล้ว หรือจะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้นอนสบายกินสบายเนี่ยก็ต้องทำซะก่อน ในขณะที่ยังมีลมหายใจเพราะว่าเราจะไปเอาร่างอันไร้วิญญาณท่านไปนอนในโรงราคาแพงแค่ไหน แต่ตัวท่านเองก็ไม่สามารถที่จะชื่นใจ นะเพราะไอ้โรงที่ว่ามันแพงแค่ไหนเนี่ยมันก็ใส่ไฟทั้งนั้นเลยเผาหมด ไม่มีประโยชน์ งั้นห้องนอนทำให้มันดีให้มันสะอาดสะอ้าน ปัดกวาดเช็ดถูทำ นะให้ความดูแลเอาใจใส่ ฉะนั้นเราให้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะสิ่งที่มันไม่มีโทษไม่มีภัย เวลาท่านรับแล้วท่านเกิดความอิ่มเอมในหัวใจนั่นแหละคุณโยมมันเป็นพรชั้นดี เนี่ยนี่เขาเรียกว่า มีพบมีพรากลาจากล้วนเจอถ้าเราพิจารณาอยู่เสมอเนี่ยเราจะทำความดีทุกวันคุณโยมสำหรับเนี่ยชวนโยมทำบุญทุกวัน จะมากจะน้อยเนี่ยบุญใดๆที่เราเขินขวายเนี่ยทำได้ทั้งนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมบางคนเนี่ยแค่เปิดมาขอนอบน้อมก็หลับแล้วแต่ว่าก็ยังมีความสุขที่มีเจตนาที่จะฟัง หรือแม้กระทั่งบางคนนั้นส่งคำกลอนไปให้เนี่ยท่านอ่านแล้วท่านก็อนุโมทนาสาธุตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเป็นความเห็นเลยว่าโอ้คนเหล่านี้เขา มีความตั้งใจที่ ไขว่คว้าทางธรรมเข้าสู่จิตใจบ้างถึงแม้มันจะเล็กน้อยในแต่ละวันมันสะสมได้ เป็นพลังบุญ นะเราจะทำอะไรมันก็นึกถึงว่าฉันมีธรรมะนะถ้าใครไม่เชื่อก็เปิดให้เขาดูว่านี่ฉันมีทั้งธรรมะฉันมีทั้งข้อฟังฉันมีทั้งข้อคิด ฉันมีคนคอยสะกิดฉันอยู่เสมอเนี่ย แล้วพระส่งให้ตลอดอยู่แล้วทุกวันสำหรับท่านที่ฟังรายการอย่างนี้เป็นประจำฉะนั้นไม่หลงละเมอเฝ้าเพ้อสิ่งลวง นี่คือหัวใจเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามันหลงละเมอเฝ้าเพ้อสิ่งลวงซะแล้วมันเหลวไหล มันไปต่อไม่ได้ คำว่าไปต่อไม่ได้หมายความว่า บางที เราเองปรารถนาอยากจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ไม่เคยทำความดีเลย มันจะมาอย่างไงคุณโยม อยากจะได้รางวัลที่หนึ่งรอแล้วรอเล่ามันจะไปเอาที่ไหนล่ะมันก็ไปอยู่เหนือใต้ออกตกแต่มันไม่ใช่ที่เราอยู่ แต่บางคนบอกแม้มันจะไปรู้อะไร นั้นรอคอยในสิ่งที่มันเลือนลางซะเหลือเกิน หรือสิ่งที่มันลวงใจเพราะสิ่งที่มันได้มาอาจจะเป็นลาภเป็นยศ เป็นสุขเป็นสรรเสริญมันก็ไม่จีรังยั่งยืน วันนี้ก็บอกโยมท่านหนึ่งว่า ยศ ที่เขาให้มาเนี่ย สุดท้ายก็โยมเอามาตั้งเอาไว้หน้า สรีระสังขารของตนเอง แล้วมันจะไปมีประโยชน์อะไรคุณโยม นะร่างมันสลายทิ้งไว้แต่เพียงพัดนะซึ่งเป็นยศที่ได้รับสมณศักดิ์ กว่าจะได้มาในขวนขวายแทบตาย นะทำความเพียรเอ่ยต้องทุ่มเทเอ่ยสุดท้ายมันก็สลาย ฉะนั้นถ้าเราย้ายเปลี่ยนจิตสมัย ยศไม่ต้องมีก็ได้แต่อาศัยสร้างบารมีด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีความสุข เนี่ยแล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่ากับชีวิตนี้มันมีมาในชาตินี้ ฉะนั้นยศมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบ่งบอกถึงคุณงามความดีเพราะยศสมัยนี้มันอยู่ที่ว่าเขารักเพราะอะไร ครั้งหนึ่ง มีรายการรายการหนึ่ง แจ้งว่าสนใจจะรับรางวัลคนดีคนเด่นไหม แต่ว่าต้องมีข้อแม้นิดเดียวนะร่วมบุญกุศลด้วย 35,000 บาท นะก็จะได้รับ รางวัลคนดีคนเด่นที่ว่า แล้วเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเป็นคนเลวก็ได้นะแต่ว่าเก็บ 35,000 ไว้ก่อน วันนี้เลวไปก่อนยังไม่ต้องดีก็ได้ เพราะถ้าดีแล้วมันจะเสีย 35,000 ไปแต่ถ้าเลวไว้แล้วก็ 35,000 ยังอยู่กับเรา มันก็เป็นอย่างนั้น นี่คือวงการ ที่เขากำหนดขึ้นมา คนเราเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะวัดความดีหรือความรู้กันที่กระดาษหรือว่าใบปริญญาได้ เหมือนเขาสมัครงานเนี่ยคนจบปริญญามากมายแต่เวลาที่เอามาใช้งานจริงๆกลับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะประกอบความสำเร็จขึ้นมาได้จากใบปริญญาต้องมีทักษะวิชาความรู้จริงๆนั้นกระดาษบางทีมันก็วัดผลได้ยาก ยิ่งบางคนยิ่งเป็นด็อกเตอร์เลยนะ แล้วเวลาเขาเจอ เรื่องของความรู้เนี่ยไปไม่ได้ เจอเขาถามเรื่องภูมิมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะด็อกเตอร์เขาก็เก่งเฉพาะด้านเหมือนกันแต่ว่าจะถามทุกเรื่องนั้นมันก็คงไม่ใช่ ฉะนั้นการที่เรามีทักษะมีความรู้มีความเข้าใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีกระดาษอะไรที่จะมาบอกเราว่าใช่เลยเนี่ยมันไม่มี ฉะนั้นเอาเรื่องจริงเอาผลลัพธ์จริงๆไม่ต้องมีใบประกาศยืนยัน มันเหมือนความดีนะคุณโยม ความดีของคนทั้งหลายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีใบประกาศนะว่าฉันเป็นคนดีนะแล้วก็แขวนคอไว้ มันดูที่การกระทำว่าเขาทำดีเรื่อยไป เจอคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไว้เนี่ยนั่นแหละก็จึงเรียกว่าคนดี ก็ไม่ใช่ฉันดีเฉพาะในบ้านนี้ถ้าออกนอกบ้านนี้แล้วฉันไม่ดีดีไม่ได้ เพราะฉันดีก็เพราะว่ามีประโยชน์ตอบแทนนะฉันพอใจฉันก็เลยแสดงความดีออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิด สิ่งที่มันขัดใจซะแล้วมันกลับกลายเป็นคนไม่ดี เพราะว่าดีเฉพาะแค่ที่ชอบเหมือนกัน นี่เขาก็เรียกว่าโดน กิเลสเข้าไปครอบงำซะแล้วนะมีทั้งฉันทาคติพอใจแล้วก็ลำเอียงเพราะความรักลำเอียงเพราะความเขลา ลำเอียงเพราะว่าเรานั้นชอบในสิ่งเหล่านี้เราก็เชื่อว่าใช่ แต่ที่ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่เข้าไป ไม่วางตนให้เป็นกลางไว้ มันก็อันตราย บางทีคนก็จะมาขออาศัยจะมาพึ่งจะมาพาก็ เมินหน้าหนีเลยบอกไม่ถูกใจไม่ชอบก็เลยไม่ช่วย ม้วยเลยคุณโยมบางคนเห็นคนว่ายน้ำอยู่กำลังจะจมน้ำเห็นโอ้หน้าตาไม่ดี ปล่อยตายไปก็ได้นะแต่บางคนนี่โอ้แต่เห็นเป็นสาวคาใดโอ้ยยังถึงไม่จมน้ำก็อยากจะรีบกระโดดลงไปช่วยทันที นะเป็นซะอย่างนั้นอีก นี่เขาเรียกว่าเป็น คนที่ ลำเอียงซะก่อนแล้วนะเหมือนกับคนกดไลค์เนี่ย เอาเรื่องง่ายๆเนี่ย ภาพเนี่ยไปเจอมากระตัวเลย นะว่าคนกดไลค์เนี่ย นะถ้ามันเห็นเลยว่าเขา มีวิชาการมากเนี่ยไลค์จะน้อยเชียว แต่ถ้าเป็นนักร้องหรือว่าเต้นตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะไลค์เยอะเชียวนี่นะเพราะว่าเขาชอบสายบันเทิงอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้เรื่องประโยชน์ที่มันมากมีเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปสนใจ แต่จะเป็นเรื่องที่มันอยู่ในเรื่องกามคุณทั้งหลายเนี่ยมากมายเรื่องของความกดไลค์ เปิดตรงนั้นนิดเปิดตรงนี้หน่อยแล้วคนเข้าใกล้บางคนเขาก็ส่องเข้าไปเต็มเลยคุณโยมเพราะเขาชอบในสิ่งที่มันยั่วยวน และนี่คือจิตของมนุษย์ นะที่มันใฝ่ในทางนี้ มันก็จะเร็วรี่เลยนะขวนขวาย แต่ถ้าเกิดในทางที่สงบพบในเรื่องสัจธรรมมากมายแต่เขาไม่ขวนขวายเขาปล่อยให้ไปใกล้ๆตายแล้วค่อยคิดก่อน แต่เขาค่อยคิดกัน ฉะนั้นบางคนเนี่ยพอถึงเวลาที่มันจะใกล้ตายหรือถึงเวลาที่มันจะต้องพลัดพรากแล้วเนี่ย ค่อยมานั่งคิดว่าโอ๊ยไม่น่าเลยว่างั้นนะไม่ทันซะแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นชีวิตของคนแต่ละคนเราจึงมาดูว่าใครล่ะ ที่เขาจะมีความสุขล้นมากกว่ากัน คนที่เขามีความสุขล้นเพราะเขาอิ่มเอมว่าฉันทำของฉันไม่ดีแล้ว ฉันพอใจแล้วฉันดูแลคนของฉันได้อย่างเต็มที่แล้ว แม้นาทีสุดท้าย ฉันก็ดูแลได้ แล้วก็ไม่เสียดายที่ได้พบหาได้คบหา ฉะนั้นบางคนเองเขาก็ดูแลกันไปจนถึงวันม้วยมรณา เพราะเขาถือว่าเขาคบมาเนี่ยก็เพราะว่าเขารักกัน นี่เขาเรียกว่ารู้ค่ากันเห็นถึงคุณค่าของความรักที่มีต่อกัน ฉะนั้นรู้ค่านำพาสุขสันต์คืนวันแปรผันเสมอเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราเองต้องพบต้องเจอ ฉะนั้นเราไม่หลงละเมอว่าวันหนึ่งมันจะต้องเจอตลอดไปมันไม่มี คำว่านิรันดร์ในรูปแบบของการที่เกิดมาในร่างขันธ์นั้นมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายกันไป โอกาสที่มันจะจูงมือกันมาพบมาเจอกันทุกภพทุกชาตินั้นมันก็คงไม่ใช่เพราะว่าแต่ละคนนั้นเขาก็มีที่ไป ตามกรรมของตน เพราะกรรมมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้อยู่กัน100 วันโดยอยู่กันทั้งวันแล้วก็อยู่กันทุกเวลามันก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างวาระต่างคนต่างมีจิตที่มันแตกต่างกันไปฉะนั้นเวลาที่มันลาจากโลกนี้ไปมันก็ต้องกระจายหายวับ ไปอยู่ในสถานที่ต่างๆที่แตกต่างกันบางคนเนี่ย นะ ไปเป็นพร้อมกันเลยจากโลกนี้ไปแต่ปรากฏว่านะภรรยาไปอยู่ซะสวรรค์ชั้นสูงเชียวสามีไปอยู่ซะนรกชั้นต่ำเชียวเห็นไหม ทั้งที่ไปพร้อมกันนะ แต่ว่าจิตนั้นมันไม่ใช่ก็เหมือนเราชวนกันทำบุญเนี่ยแล้วก็ดูสิ เวลาโยมชวนใคร บางคนสามีส่ายหน้าหนีเลยบอกไม่เอาเธอไปวัดวาเห็นไหมแล้วมันจะไปสวรรค์พร้อมกันมันก็ไม่ใช่ น้อยคนที่ชวนกันไปแล้วก็จะมาพร้อมกันได้ ซึ่งเรื่องว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาย่อมสมปรารถนาเพราะว่าสามารถเข้าวัดเข้าวาได้ทั้งครอบครัว สอนกันมาตั้งแต่วัยเยาว์พากันเข้าวัดตั้งแต่วัยเล็กๆแล้วก็สอนกันจนเติบใหญ่ พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมใจ เข้าวัดแล้วก็ไขว่คว้าในทางบุญนี่เขาเรียกว่าเป็นคนเสมอกัน ซึ่งน้อยแล้วคุณโยมเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะถามโยมอ้าวเป็นไงคนที่บ้านไปไหนจะบอกเขาไม่สนใจหรอกเรื่องพวกนี้แต่ ฉะนั้นคนที่มาวัดก็เลยเป็นคนเฉพาะนะเฉพาะคนที่เขามีความตั้งใจดีๆเขาจึงได้สามารถจะเดินทางมา บางคนเขาก็มองว่า ไปทำไม ไปแล้วก็เท่านั้น อยู่บ้านดีกว่าหรือว่าอยู่ขายของดีกว่าได้เงินได้ทองมาก ก็สะสมไปเรื่องของทรัพย์ แต่มันเป็นทรัพย์ที่อยู่ในโลกนี้เอาไปแปลงสภาพเป็นทรัพย์ในโลกหน้าไม่ได้ เพราะจะร่ำรวยแค่ไหนก็ตามแต่คุณโยมเวลาย้ายสำมะโนครัวไปแล้วเนี่ยไปอยู่กับยมบาลซะแล้วไอ้เงินทองทั้งหลายจะไปใช้มันก็ไม่ได้ เอาแค่ตอนยังไม่ตายก็พอแล้วตอนยังไม่ตายเนี่ยคุณโยมบางที่เขาไม่รับนะ สตุ้งสตังเนี่ย แม้กระทั่งทองที่มีเนี่ยจะไปขายข้ามประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อ เขาก็ถือว่ามันไม่เหมือนกันสกุลเงินยังต้องไปแปลงสภาพเลย นั้นนี่แค่เฉพาะในโลกนี้นะยังต้องแปลงสภาพของสกุลเงินเลย ถ้าในโลกหน้าจะไปแปลงสภาพของเงินที่ไหนมันก็ไม่มี มันมีแต่บุญทั้งหลายที่เราได้สั่งสมไว้ แล้วก็ค่อยแปลงสภาพจากบุญให้มันเป็นทิพยวิมานนะที่เรานั้นสามารถจะเกิดความเบิกบาน นะมีความรู้มีความ นะก็เรียกว่ามีความเมตตาที่เราได้สั่งสมมาด้วยคุณงามความดี มันจึงเอาไปใช้นะบนสวรรค์นะเมื่อขณะที่เราตายจากโลกนี้ ไปเป็นเทวดาที่มีภูมิธรรมนะก็จะขึ้นไป เวลาส่งสัญญาณมาหมดซะอีกแล้วคุณโยมนี่แสดงว่าใช้เวลามาพอสมควร ก็ฝากธรรมะไว้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความสุขในยามหลับ นะถือว่ายามหลับอย่างนี้เนี่ยเราก็สบายๆผ่อนคลาย เพราะเรารู้คุณค่าของชีวิตของเราว่าจะไปทรมานร่างขันนี้มันหนักเกินไปมันก็ไม่ดี ไอ้คันจะหลงอยู่ในกามคุณมากมายนอนสบายมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีทางสายกลางลุกขึ้นมาทำความเพียรบ้างนะเจริญไว้ ในทางที่มันเป็นทางที่ถูกที่ควรที่ชอบที่ใช่ อันรู้ค่านำพาสุขสันต์คืนวันแปรผันเสมอ มีพบมีพรากลาจากล้นเจอนะใช่หลงละเมอเฝ้าเพ้อสิ่งลวงนะคนที่เพ้อหาแต่สิ่งที่มันไม่มีตัวไม่มีตนมันก็คงไม่ใช่ นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราขวนขวายมาแทบตายสุดท้ายมันไม่ได้ไขว่คว้าในทางที่ถูกที่ควรมันก็สูญเปล่า นะอยากได้ในสิ่งที่มัน ไม่มีประโยชน์ได้มาแล้วมันก็ยิ่งไม่มีประโยชน์เข้าไปใหญ่ ฉะนั้นเราควรจะขวนขวายในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์นะเมื่อมันได้รับกลับมาแล้วมันจะได้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาล ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราปรารถนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนก็ดีทรัพย์ก็ดีหรือแม้กระทั่งหมูสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่เป็นของที่อยู่นอกกายนะมันเป็นทรัพย์แต่ในโลกนี้เราขวนขวายในอริยทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ตามเต็มหรือว่าเติมเต็มบารมี นะเราเองแม้จากโลกนี้เราก็จะได้มีทุนทรัพย์ติดตนติดตัวนะฉะนั้นก็ปรารภนะธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก่อนนอน แล้วก็มอบพรให้โยมทั้งหลายได้หลับฝันดีว่าอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมวัฏันติอายุโนสุขังพระลังขอความสวัสดีจงบังเกิดมีกับพวกเราทุกท่านเทอญขอเจริญพร